สวัสดีครับน้องๆกลับมาอยู่กับ Channel Funova อีกครั้งนะครับ วันนี้
เย่
เอวันนี้เนี่ยมันเป็นคลิปที่ปู่อัดหลังจากเอ่อไปงาน
ไปงาน
โปเกมอน Trading Card Game นะครับ First Impact นะครับ และเราก็เออน้องๆอาจจะรู้แล้วนะครับว่าปู่ได้แข่งมาได้อันดับสามนะครับ ก็ได้มาหนึ่งบล็อกนะครับ แต่ว่ามันมีซองที่ปู่ซื้อจากในงานมาด้วย
เออเอาผิดด้านเอ้ย ดูรวย
อืม
อืม
ซึ่งปู่ซื้อมาเนี่ยเป็น Set B นะครับทั้งหมดยี่สิบซอง เพราะว่าเขาจำกัดการซื้อแค่ยี่สิบซองนะครับ
ยี่สิบสอง
ซึ่งวันนี้เนี่ยปู่ก็จะมาเปิดกับฟานะครับ อ่า
ดูรวย
เปิดกับฟานะครับ คนละสิบซองนะครับ ก็จะคือจะเป็นยี่สิบซองพอดีนะครับ มาเราจะมาผัดกันเปิดแล้วกันนะฟานะ
โอเค
วิธีการเปิดและวิธีการลุ้นเนี่ยนะครับ เอ่ออยากจะบอกน้องๆทุกคนว่าใบที่เอ่อมันเป็นแรเนี่ยมันจะอยู่ใบรองสุดท้ายนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาการเปิดเนี่ยครับ เวลาการเปิดเนี่ยนะ
อ่ะ
มันจะต้องอย่างนี้ พอเราได้อย่างเงี้ยหันหลังมาเนี่ยเราให้เอาใบสุดท้ายเนี่ยครับ ใบสุดท้ายนะ มาวางไว้ข้างล่างนะครับ แล้วเราค่อยมาลุ้นกันนะครับ นี่ลุ้นอย่างนี้เห็นไหมเนี่ย
โอ้
อ๋อ นี่ประมาณนี้
อ่ะ
ผมแม่งไม่เห็นว่ะไม่สะท้อน
อ่ะ
เออ นี่ประมาณนี้นะครับ
อ่ะ
เออเนี่ย
นี่เนาะ
นี่
โอ้
ฟับ
กิน
แต่มันดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ
เออ ดูยากเนอะ
ยากยากเหมือนกันนะเนี่ย
อ่ะ ต้องตั้งหงาย
เฮ้ยนี่มัน
เฮ้ย ชนนี่
ชนนี่ว่ะ
เอาเอาใจเย็น
ประมาณนี้เนาะ
อ่ะ
ฟับ
ฟับลิง
ใบสุดท้ายครับ ยังเหลืออีกใบหนึ่งยังเหลืออีกใบหนึ่งฟับ
โอ้ยหมี
หมีฟอยครับ หมีฟอย
หมีฟอย
คิเทรุกุมะ
กูมะ
ปุกปุย
คุยทำอะไรได้เนี่ย
damage ของท่าต่อสู้โปเกมอนที่รับจากโปเกมอนฝั่งตรงข้าม ยกเว้นโปเกมอนไฟจะถูกลบสามสิบ
อืมสุโคย
คือเอาไว้สู้กับโปเกมอนธาตุอื่นที่ไม่ใช่ธาตุไฟนะครับ
มาตาเราบ้าง
เอาละจัดไป
โอ๊ย เดี๋ยวนะ โอ๊ยทำไมฉีกยากฉีกเย็น มันเหมือนแม่ว่าไม่อยากจะออกมาจากในซองเลย
เฮ้ยมันคือเลเล่ไง
อ๋อใช่เหรอ
มันจะต้องโหดหินแน่นอนนะครับ เออบอกน้องๆก่อนครับ
อืม
ซอง B เนี่ย Set B เนี่ยมันมีธาตุพลังจิตนะครับธาตุต่อสู้ธาตุมืดธาตุเหล็ก fairy แล้วก็ normal นะครับ มีทั้งหมดหกธาตุนะครับ
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
จะเอาออกไหม
<laughs> มัน
เฮ้ยเราเราเปิดการ์ดวันนี้ไว้ฟ้าเปิดวันนี้นะ
อะ
เปิดการ์ดวันนี้
จ้ะจ้ะ
เอาล่ะเอาเอา
อ่า เอาใบบน
เอาใบบนสุดเอาเอาขึ้นมาหน่อยดิขึ้นมาหน่อยเดยัง
อ่าเอาใบบนสุดนะ
อ่า
แล้วก็เอาลง
เออแล้วก็พลิก
หงาย
เออ
ปุ๊บ
อ่า
เดี๋ยวนะ ไออีหนูนี่อีกแกกูเปิดอะไรกูก็ได้อีเจอีหนูนี่
เออนักผ้านี่แหละสุดยอดแล้วโอ้อี
อันนี้จี้
จี้พัดจี้เหล็กอีกแล้วนะครับ
ทำไมกูเปิดเหมือนตอนอยู่ในงานอ๋อไม่เหมือนแล้ว เป็นอีหมี
โคล่านะครับ
เนโกลา
เนโกยาเนโกยา
อะไรวะเนี่ย
ผีไงผี
โอ้ ปึ๊บอีบุย
อีบุยไม่ใช่อีบุยตัวนี้
เราไม่ได้อยากได้อีบุยตัวนี้ตัวสุดท้ายอย่าง
อันตาบอลครับ
อันตาบอลอันนี้อันสุดท้ายแล้วมั้ง
หมดแล้ว
หมดแล้ว
อันตาบอลนะครับแต่อันตาบอลก็มีราคานะครับ
อันตาบอล
คืออันตาบอลเนี่ย deck หนึ่งต้องใช้สี่ใบนะครับ มันก็เป็นการ์ดที่ไว้สำหรับเล่นนะครับ
อืมโอเค
มาตอนนี้ตาผมอีกแล้วนะครับ
อืม
เฮ้ยแต่เอ่อจริงๆแล้วใครที่ไม่ได้ไปในงานนะครับ ผมอยากบอกว่าคุณภาพการ์ดของโปเกมอนการ์ดไทยเนี่ยค่อนข้างดีนะครับ
ดีมาก
จัดจัดว่าอยู่ในเอ่อผมถือว่า ดีอ่ะ ถือว่าดีเลย
คือเนื้อสัมผัสมันออกลื่นๆ
เออ ก็อยากให้มาเล่นการ์ดแท้กันเยอะๆนะครับ คือมันก็ไม่ได้แพงมากครับ ซองละ สี่สิบเก้าบาทนะครับ
เนาะ
ก็เดี๋ยวต่อไปในเดือนกุมภาเนี่ย ต้นเดือนกุมภาเนี่ย มันจะหาซื้อได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ นี่ หนึ่งนะครับ เอาออกเลยดีกว่า
โอ้
สองนะครับ
ปึ๊บ
สามนะครับ
เอ๊ะหน้าตาคุ้นๆนะตัวเนี้ย
อุ้ยแม่งเกลียดมันมากเลยในงานแข่งอ่ะ
<laughs> ตัวนี้หน้าตาคุ้นมาก โอ้ อะไรเนี่ย
ปุ๊บ
เฮ้ย
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
full art ลูกสมุนแก๊งสเกลนะครับ เจด full art
ฟุ้งฟิ้งมากค่ะ
ทำอะไรได้เอ่ย
ทำอะไรได้
ดูการ์ดบนมือฝ่ายตรงข้าม นำการ์ดพลังงานจากในนั้นสองใบทิ้ง
อืม
โอ้นี่มัน discard energy ฝั่งตรงข้ามนะครับ
โหนี่มันเป็นการปั่นป่วนเนี่ย
อันนี้แม่ง full art ไปแล้วใบหนึ่ง
อ้าว
อ๋อไม่เกี่ยวนี่ไม่ได้ยกบล็อก
นี่ไม่ได้ยกบล็อก
เออเออ
ยกแค่
อธิบายน้องๆก่อนนะครับ ถ้าใครยกบล็อกนะครับ จะมีใบอย่างเงี้ยสองใบต่อหนึ่งบล็อกนะครับ ใครที่ซื้อเนี่ยก็ เฮ้ยเฮ
เฮ้ ย้
ย ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ พี่น้องคู่นี้
อ่า มาต่อต่อไปเรานะ
ได้จัดไป
ด้านนี้ดิ อ่าทำไมรอบนี้มันฉีกง่ายจังวะ
อ่า
เดี๋ยวนะปึ๊บเสร็จอ่ะใบสุดท้าย
เออ ดึงออกเลยนะ ดึงออกเลยนะ
อ่ะฮะ อ่ะก็
เฮ้ย ผิด
ด้าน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 นี้ดิ
ด้านนี้เฮ้ย
โอ๊ย
ใบแรกใช้ได้เลยฟา
เหรอ
ใช่ รีโวโว อ่าเอาไว้เป่าไอ้นี่นะครับ
อ่ะ
เป่าการ์ด stadium นะครับ
ทำไมจี้เราแม่งชอบเป็นนี่นี่วะ
เออ มันมีแต่จี้ธาตุเหล็กเหรอ อุ้ย ปิกาจู
อ้าวปิกาจู
ปิกาจู limited นะครับ ปิกาจู
อะโพลีกอน
ไม่เอาโพลีกอนไม่เก่ง ปล่อยมันไปนะ
อ่าไอ้นี่อีกแล้วอ่ะ
เออ มันชื่ออะไรนะ
ช่างมันเถอะไม่รู้อ้าวเลเล่แต่
เลเล่ฟอยปะ
ไม่ไม่ฟอยด้วย
ไม่ฟอยด้วย หูซอง
ไม่ฟอย
ซองนี้เกลือนะครับ แม่งเกลือกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ ซองนี้
เอ้ยก็ไม่ได้เกลือนะ
ก็ ก็มีฟิลรีโวเวอร์ ฟิล ฟิลโบเวอร์มันฟิลรีโคเวอร์อะไรวะ
โอ้สิฟิลดีโคบ
ฟิลฟิลโบเวอร์นะครับ
ใจเย็นยัง
มาฉีกซองต่อไปกันดีกว่านะครับ โหแม่งซองหนึ่งนี่มัน ฉีกยากเหลือเกินนะครับ
นั่นน่ะสิ
เหนียวได้ใจจริงๆ
เหนียว
เหนียวได้ใจจริงๆนะครับเหนียวเหนียว
เหนียวนุ่ม เหนียว
อ่า ใบบนสุดนะครับ สอดเข้าข้างล่างนะครับ
อืม
เอาละครับ นี่
มูจูล่า
มูจูล่านะครับ
โอ้
อ่า energy พลังจิตบ้างแล้วนะครับ
โห
ฟับเข้าให้นะครับ
บู
บู
แกรนบู
แลนบู ฟับ
อะไรเนี่ย
ไคลิกี้ไอ้ไม่วันวันลิกี้
เออน่าจะใช่
เมตากอส
ลูกเมตากอสอะว้าย
รูดมันชื่ออะไรนะ เมอะไรนะ
อ่า
ดัมดัมเบลไอ้ดัมบัน
เออดัมปัน ดัมเบลมาเป็นอี <gasps> โอ๊ยอ้าว
อ้าว
อ้าวหน้าตา
นี่มันใบเดิมแต่มันฟอยนะครับมันฟอย
มันฟอย มันฝอยแล้ว
มันมันฟอยนะวิ่งวิ่งนะครับวิ่งวิ่งนะครับ
ทำไมมันฝอยวะ
อ่าดีดีดีกว่าเดิมนะครับมันฟอยนะครับ
อ้าวตาเรา ตาเราเปิดปะอุ้ย แม่ง เปิดได้ทีละนิดสองนิด
เออความสนุกมันอยู่ตรงนี้นี่เอง
สนุกมากเลยในการฉีกการ์ด
ไม่อยากจะเชื่อนะครับว่า จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทมาทำอะไรแบบนี้
นั่นน่ะสิกูก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกัน มาไปไปแรกเป็น
ใบแรกเป็น
อีหมี
อีหมีนะครับเราได้ฟอยล์ไปแล้วนะครับตอนแรกนะครับ
ได้ฝอยไปแล้วอ้าวเป็นเจาะเป็นจี้ต่อสู้
เอ้ยเอ้ยที่ต่อสู้
มูมา
หมูมา
วาย อ่า เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกนะครับเก็บไว้ได้นะครับปลาหมึกปลาหมึกนี่อนาคตจะเก่งนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่เก่งนะครับ
ปึ๊บปูวาย
แป๊บหนึ่ง
ปูแล้วก็ตัวสุดท้ายเป็น เป็นเป็นฟอยเป็นมึงด้วย
ฟอย ฟอยเลเล่อีกแล้วครับ
โอ้ ฟอยเลเล่อีกแล้ว
ไม่อยากจะเชื่อนะครับ
แต่ไม่
เลเล่ที่ไม่มีราคานะครับ
เลเล่ไม่มีราคาแต่
ก็ขยันออกนะครับ
ยอดทำไปได้ยังไงเนี่ย
ฉีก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 ซองต่อไปเลยดีกว่าครับ
โกโลโกโก แง่
เมื่อกี้มันมันคือ มันคือความด่างพร้อยนะครับ
หนักพอยของชีวิต
เออ
จะมีอะไรไปพอยกันมากกว่านี้ไหมเนี่ย
ทุเรศจริงว่ะรับไม่ได้ว่ะ
เออ
เลเล่เลเล่ร่างนี้ฟอยสองทีนี่แม่ง รับไม่ได้รับไม่ได้จริงๆนะครับนี่ใบสุดท้ายนะครับ
ไม่ไหว อืมสุดยอด
สอดข้างล่างนะครับ นี่มิมิคิว
อุ้ยน่ารักจังเลยอ้าวจีเหล็กเนี่ย
จี้เหล็กอีกแล้วนะครับ โคอาล่ามาร์ท
อ้าว เน็กเน็กโคล่า เอาอีพี อีพี
ฟับ
อีบุย
ผิดอีกล่างผิดล่างอีกแล้วนะครับอีบุยไปสุดท้าย
ไปสุดท้าย ไม่ไม่เห็นฟอยล์
ต่อสู้ โอ
ไม่โห
้ เจ๋งนะครับอันนี้เกลือ
เกลือนะจ๊ะนี่
เกลือนะครับทั้งซองไม่มีอะไรเลยนะครับเมื่อกี้
ฉีก ต่อไปเราฉีกอุ้ย เอาแยะฉีกบุมทีไรก็มานั่งแหกที่หลัง
เงินเงินห้าสิบบาทเมื่อกี้นะครับ แหลกสลายลงไปกับตา
โอ้ย
เหลือเพียงซองที่ว่างเปล่า
ของที่ว่างเปล่า
กับเงินที่หายไปแล้ว
มาดูกันดีกว่าอ้าวเป็นอีหมีอีกแล้วครับ
อ้าว จะเป็นเวอร์ชัน normal นะครับเมื่อกี้เป็นเวอร์ชันต่อสู้นะครับ
โอเค
ซึ่งเวอร์ชันนี้กากกว่าเวอร์ชันในนี้นะครับต่อสู้นะครับ
วีกรรมอ่ะนี่จี้
จีมืดนะครับ
อีมืด
ลิงน้องลิงน้องลิง
ลิง โอ้ยลิง
อุ้ย
ไอ้นี่หนูทอด
เออหนูนานะครับหนูนา
หนูนา โกด
โกดโกดว่ะเฮ้ยมันมีโกดเดี๋ยววะ
นั่นสิเพิ่งรู้เหมือนกันเลย อะไรเนี่ย
ฟิลโบเวอร์อีกแล้วครับหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
หมด หมด
ดีสุดคือฟิลโบเวอร์นะครับฟิลโบเวอร์ใช้ได้นะครับ
โอเวอร์
มา ของปู่อีกแล้วนะครับ
โชว์เหนือเนบดิ
โชว์เหนือเมฟ
ใช่
นี่นี่คือหนึ่งพันบาทเราเนี่ยตอนนี้เนี่ย ยังหาความคุ้มไม่เจอเลยนะ
นั่นน่ะสิ
อืม
คุ้มไหมเนี่ย
คืออยากบอกว่าได้ลูกสมุนแก๊งสเกลเนี่ยไม่รู้ขายได้ราคาเท่าไหร่นะ
นั่นน่ะสิ
เฮ้ยมาแล้ว
อาโบอาบ็อก
อาโบมาจีต่อสู้ครับ ปึ๊บ
มูม่า
หมูมา ปึ๊บ
เอาไอ้น้องปลาหมึกมาอีกเหรอ
ปึ๊บ ใบสุดท้ายนะครับใบต่อไปใบสุดท้าย
อู้ตกตกตก เนี่ย เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยฟอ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 ย
ฟอยแล้ว full art
ฟูอาร์ตอะไรอ่ะ
ไม่ใช่ ผิดนะครับ โครแบทนะครับ อุ้ยนี่นี่คือตัวที่เราตามหา
ใคร ในงาน
อยากบอกเลยในงานเนี่ยแม่งให้แม่งให้ร่างหนึ่งกับร่างสองมานะครับแต่ไม่ไม่ให้ร่างสามนะครับ
ตามมา เออ ชีวิต
ทำให้โปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามติดสภาวะพิษด้วยพิษนี้จะวาง damage ได้สามตัวโอ้โห
แล้วทำไมไม่มาในงาน
แล้วมันไม่มาในงานนะครับ
ในงานด้วยนะ อาชีการ์ด
อืมอยากบอกว่าตอนนี้นะครับหลังจากที่เราเปิดซองซองนี้ของฟ้านะครับเท่ากับเราไปแล้วครึ่งทางนะครับ
ครึ่งทางแล้วเหรอ
ใช่
ฉันยังเปิดหาเลย
สิบใบนะครับยิ่งกว่าเอ่อซองเขาเรียกว่าอะไรนะซองในเกมนะครับ
ไม่ใช่กูอยากจะบอกว่าซองที่เขาแจกฟรียังได้ดีกว่าที่ซื้อใบ
เออ
นะจ๊ะ อืมไม่รู้บ้างเลย นี่ อ่ะมาดูกันดีกว่าปึ๊บ
โอ้โพลีกอนร่างสอง
คุณก้อนแซ่บอ่ะ
เออนั่นแหละ
แล้วก็จี้ต่อสู้อีกแล้วจ้ะ
จีต่อสู้อีกแล้วนะครับ
มิวแทง
อุ้ยนี่เลย เอ็ม วี พี ครับ
เอ็ม วี พี ของงาน
ถ้าใครได้ไปดูย้อนหลังนะครับอยากบอกเลยว่านี่แม่งเป็น เอ็ม วี พี ของปู่เลยนะครับ
มิวแทง
มิวแทงนะครับสุดยอดแห่ง เอ็ม วี พี
ยอดแล้วก็ไซลีฟ
เอ่อ สลีปก็เป็นหนึ่งใน เอ็ม วี พี เหมือนกันนะครับแม่งเก่งนะครับ อะไรวะเนียด
โอ้โหเนี้ย
อืมอ่ะ
เฮ้ยใบสุดท้าย
ใบสุดท้ายนะครับขอของงามๆ
เฮ้ย
ฟอยปะ
ฟอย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 
ฟอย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 
จี
จีเอ็ก
โอ้
มา อยากบอกว่ามันเล่นยากมากเลยนะครับฟอยอืม
ฟอยก้อนฟอยคาบิก้อน
อืมคาบิกอนนะครับ
เออ ก็ก็
ก็ก็ไม่น่าจะมีราคานะครับไปละครึ่งทางนะครับ
ครึ่งทางของเรา
หนึ่ง Full Art หนึ่ง จี เอ็กซ์ นะครับ ที่เหลือนี่
นี่
พังพีนะครับ
ที่เหลือนี่จะพังพินาศไหมเนี่ย
เฮ้ยมันขีดท่านี้ก็ได้นะเนี่ย
อืม เอาเหรอ
เฮ้ยได้อยู่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวทำให้เสร็จก่อน
อ่า
ฟับ
ไงเฮ้ยนก
นกนะครับ จี้แฟรี่นะครับ
ลาง ลางก็ไม่ค่อยดีนะ
อืม ปู
ปู
เอาละครับใบสุดท้ายครับใบถัดไป
เรือเฮ้ย เฮ้ย
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊กไหมเจ๊กไหมเจ๊กเจ๊กไหม
จริงไหม เฮ้ยจริง
เบตากอสเย
โอ้โห้
เล่นได้เล่นได้
โอ้โห
เล่นได้แต่แทมแทมแทม
แต่แต่แต่ มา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 
เล่น เล่นได้นี่นี่ฉีกนี้ได้พานี่นี่เออฉีกแบบฉีกขนมอะ
เรา เอารอไหนไหน
ไม่ไม่ต้องอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคนะ
ฉีกแบบฉีกขนมอะ
ทำไม กูว่าช่างมันเถอะ
ฉีกได้ไหมอ่าฉีกท่าเดิมก็ได้
ขอขอไปยก
เอาละครับเอาละครับ
เอาละครับพี่ของผมได้เปิดเมตากอสไปแล้วแล้วผมก็เปิด คาบิกอนไปแล้ว
โคตรทุเรศเลยคาบิคอน
กูก็ไม่ได้อยากได้มึงหรอก
ไม่อยากจะโม้จริงนะครับคาบิคอนนี่แม่ง
มัน
ไม่น่าใช่นะครับ
มันเป็นสัตว์ที่น่าสงสารที่สุดแล้วตอนนี้
ใช่จริงๆ
มาดูกันดีกว่า จุ๊บปู
ปู
ปูต่อสู้ จี้แฟรี่
จี้แฟรี่นะครับ
ยอดจี้ อีวังโก
อีวังโกะเนี่ยต้องรอต้องรอตัวที่เป็น
หืม
ลูกาไอ้ร่าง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 เออร่างร่างมืดร่างมืดไม่ใช่พวกครับ
โคแคม อ๋อเหรอ
ร่างมืดเก่ง
ปุ๊บนกเชีย
นกนะครับนึกถึงโอบูทันทีนะครับ
ทำไม
ฟึบ
โอ้โหอะไรวะเนี่ย
วีต้าเบอรี่
ฮะ ใช่เหรอ
หมดแล้วใช่ไหม
ใช่หมดแล้ว
เชี่ย ซี เอ็ม ซี
เอา ซี เอ็ม ซี ในตำนานกันมานะจ๊ะ
ซีเอ็ม ซี นี่ก็ใช้ไม่ได้นะ
อ๋อเหรอ
เออคือจริงๆเขาไม่เล่นกันอะ
วาง
ซี เอ็ม ซี อะ
แต่ทำไมในงานเราเห็นคนใช้ ซี เอ็ม ซี
ไม่คือมันไม่มีการให้ใช้ไงในใน ใน format นั้นน่ะ
อ๋อ
มันก็เลยต้องใช้ ซี เอ็ม ซี เพื่อหา Energy
เฮ้ยนี่เหลือสี่ซองเนี่ย
ใช่เด
คนละสี่ซอง
ใช่พี่ฟูเหลือสามแล้วไง
ได้อะไรพีคๆอีกสักตัวได้ไหม
เออดิมันมันยังไม่มีอะไรพีคๆไงนะ
คาบิกอนกูยังไม่พีค
เลเล่ก็ยังดีนะเพี่ ดึบ
ดุบ
พี่จมูกโต
จมูโจ
จมูกโต
ยอด
เออ ฟึบ
อืม
ฟึบ
มิโอรู้
โอ้ยแล้วลูคาริโอไม่มา
อ้าว พ่อมันไม่มา
ซึบ
เนโกล่า
เฮ้ยโคล่าโคล่ามันบอกว่าตราบใดที่โปเกมอนนี้อยู่ในตำแหน่งต่อสู้เมื่อติดการ์ดพลังงานจากบนมือโปเกมอนนี้จะอยู่ทำให้อยู่ในสภาวะหลับแล้วกูจะทำยังไงวะ
อ้าว
ใบสุดท้ายครับ ปึ๊บ เอ๊ะ
เอ๊ะ ไม่ใช่แล้ว
น่าจะเป็น Energy ทำไมไอ้นี่ธรรมดาอ๋อเทรนเนอร์
อ้าว
นำการ์ด จี เอ็กซ์ สองใบในมือจากสำรับฝ่ายเราให้ฝ่ายตรงข้ามดูและเอาขึ้นมือ
ดีเหรอ
ดีเดี๋ยวมันหา ปัญหา จี เอ็กซ์ ได้สองใบเลยนะ
เหรออืม
แต่ว่ามันจริงๆแล้วหลังๆก็ไม่มีใครใช้อยู่ดีนะครับ
โอเคเราฉีกเราฉีกสองฝั่ง
ใช้ ได้ เฮ้ยทำไงดีเนี่ย เราได้อันตราบอลแค่ใบเดียวไง เราจะเล่นยังไงวะ
นั่นน่ะสิเอาอีกแล้ว
อืม
ต้องฉีกการ์ดเพิ่มอีกแล้วใช่ไหม
เออ แล้วชุด A มันจะมีอันตราบอลหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
งงเลยคราวนี้
อืมปวดมือปึ๊บเสร็จแล้ว
อืม
มาดูกันดีกว่ามีมิคิว
มิมิคิว
อีกแล้ว
ไม่น่าใช่นะ
อาจีดำเนี้ย
จี้มืดนะครับจี้มืด
จีมืด ฟิชชี่
ปิกซี่ทุเรศจังวะ รับไม่ได้ อื้อ
จระเข้
จระเข้น้อยหอยสัง
หอยสัง
ยังเหลือเหลือใบนี้เลยใบหน้านะครับ ใบถัดไปแล้ว ใบถัดไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย ฟอยมาแล้ว
จุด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 
เฮ้ย ดึงดึงลงมาก่อน ดึงลงมาเห็น จี เอ็กซ์ ไม่ใช่
ไม่ใช่
ธรรมดา
โอ้โห้
โอ ผมสลวยสวยเก๋ ด้วยดิกด้า
ดิกทีโอ
ดิกทีโอ วางไปวางไว้ลงกองฟอย
อยาก อยากได้จริงๆดูดูทำหน้า
แทบจะร้องเนี่ย ฉันจีบง่ายมากเลย
เออกูฉีกได้ อืม
นี่นี่ทำทำทำเคล็ดลับก่อนนะครับ
อืม
เพียง อ้าว โอ้โห นี่เลย ใช้งานได้หนึ่งใบแน่นอนนะครับ
อยาก
ฟึบ แล้วแม่งซองนี้จะมีแรให้กูเนี่ย อันตาบอลแม่งก็ดูเป็นแรมากแล้วนะครับ
นั่นน่ะสิ
ฮึส
เฮ้ยไป
ปิปปี้นะครับ
ไป
เมื่อกี้ได้พิกซี่ อันนี้ได้ปิปปี้นะครับ หมดยังวะ เหลืออีกใบหนึ่ง
เฮ้ย
ใบสุดท้าย
ว่า
ว่า
โอรันกูรู
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งไม่ใช่นะครับ
ไม่ใช่ตัวที่
เอาเป็นว่าเมื่อกี้แลกูนั่นแหละ อันตาบอล
หรอ
อืม
ฉีกซอง เอ้ยมันจะหมดแล้วอะ ความมันจะหมดแล้วอะ
เออ ความมันจะหมดแล้ว ความเจ๊งจะเข้ามาคืบคลาน
no
ได้ full art ไปใบเดียวอ่ะ แต่ทั้ง แต่ แต่จริงๆเราก็ถือว่าเราโชคดีนะเพราะว่าทั้งบล็อกอะครับ
เออ
เขามีแค่สองใบนะครับสำหรับ full art นะครับ จะหยิบให้ดูอีกรอบนึงนะครับ เพื่อเป็นการเรียก เรียกดวงนะครับ
ขวัญกำลังใจ
ขวัญกำลังใจกำลังมานะครับ
มา เรามาต่อกันเลยของเรา
อืม
เมทัล
เฮ้ย นี่นี่นี่ร่างสองมาแล้วร่างแรกก็มีแล้ว
ใช่
ครบแล้วนะครับ สามร่างเออครบแล้วนะครับสำหรับเมตากอสนะครับ
สามล่างครบแล้ว
เราเล่นได้แล้วแน่นอน
โกด
โค้ดแม่งมีร่างสองด้วย ตอนแรกไม่เห็นร่างสามไม่มีร่างสองจริงด้วย
โอ้ย
ฮึบ กระลอก
ใครใครสั่งให้มา เอ้า
อ้าว
อ้าว
เฮ้ย ยังไง
ทำไมมัน
ลืมปะเนี่ย
ไม่ลืม
ไม่ลืมใช่ไหม
ไม่ลืม
แต่จะเป็นลูคาริโอว่ะ
เป็นลูคาริโออ่ะ
แล้วใบถัดไปเป็นไรอ่ะ ถ้างั้นอ่ะ
นั่นน่ะสินี่มันยังอีกสามใบเนี่ย
เหรอ
เออเนี่ย
สามใบเลยเหรอ
อีกสองใบเนี่ย
เหรอ
เอ้า มาจากไหนอะ
ไม่รู้อ้าว
เอ้าอ้าว หลักวิธีการพัง เอ้า แล้วทำไมจี้มันมาอยู่ตรงนี้วะ
นี่คือหมดแล้ว
หมดแล้ว
อ้าว เชี่ย
เอ้าทำไมมันมาอยู่ตรงกลาง
แกดึงผิดปะเนี่ย
เฮ้ยฉันดึงไม่ผิดนะฉันดึงใบสุดท้าย
โอเคอะ
เอ้า
ช่างมันนะกันล่ะครับ
เอ้า
คืออะไรอะ
ปริศนา
หรือว่าอันนี้เขาทำมาเป็นซอง error
เอองง
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาละครับ
ฟูอาสักอันนี้
แต่เขาก็เห็นแล้วอยู่ดีนะว่าเป็นจี้
เออ
นี่อะไรลูคาริโอ
เออใช่ถูก
แล้วมันต่างกับตัวเมื่อกี้ไง
ต่างปะล่ะ
โอ้ต่างต่างตัวนี้เก่งกว่า
เอา
เฮ้ยเหมือนกันเหมือนกัน
เอา
คนละรูปคนละรูป
ออกแค่คนละลูก คุจิโต้
เฮ้ย คูจิโต ฟุบ
มันทำเสมือนฟอยล์เนี่ยแต่ไม่ใช่
ไม่ใช่
หลอกลวงกูอีกขยะ
ฮึบ เมื่อกี้ได้ร่างสองอันนี้ร่างหนึ่ง
อืม เฮ้ยเฮ้ย
ฟอยว่ะ
มันมันฝอยฝอยฝอย ลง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  มีอะไรไหม
ไม่มีฟอยธรรมดา พี่สมอเรือนะครับ
สมอเรือ
ผู้ใช้โลหะ
มา เราจะฉีกแล้ว
ได้เลย
ปึ๊ด ชึบ
อื
เอาคราวนี้
ม
คราวนี้เอาใหม่ นี่ฟลุปลงมา
อ่า
หงาย
อืม
ปึ๊บอ้าวมีตัวคุ้นๆนะเนี่ย
เออกูละเกียดมัน
เออ คุ้นๆอ่านี้จี้ม่วง
เฮ้ยจี้ม่วง
มันควรจะเป็นอย่างนี้
จี้พลังจิต
ปึ๊บอีวังโกอีแล้ว
มีวังโกะอีกรูปหนึ่งนะครับ
หมาเหมือนี่หมาเพียบ
ปึ๊บ
โอ้ยน้อง น้อง
ปุยนุ่น
ปุยนุ่น ไซฮอนปัจจุบันนี้มีไซฮอนด้วย
เทนเนอร์
เทรนเนอร์อะไรอ่ะ
อุ้ยทุบจี้ว่ะ
หมดแล้วด้วย
อันนี้ใช้ได้ใบเนี้ย มันบอกว่าทิ้งการ์ดพิเศษที่ติดอยู่กับโปเกมอนฝั่งตรงข้าม
อืม
ทิ้งการ์ดพลังงานพิเศษที่อยู่ก็คือแบบเขาเขาใส่เบิร์นจี้เราสามารถใช้ใบเนี้ยเพื่อทุบได้
อ่ะ
ซองสุดท้ายแล้วเราจะเปิดพร้อมกัน
โอเค
ซองอันนี้คือซองสุดท้ายแล้วนะครับซองที่สิบแปดกับเอ้ยซองที่สิบเก้ากับซองที่ยี่สิบนะครับ
จ้า
แป๊บนึงนะขอแกะ
เราก็พยายามแกะ แกะไม่เคยแกะซองสวยสักอัน ขาดเยิน ใบสุดท้าย
ดัมเบล
โอริโคริโอ
กูว่าใบเนี้ยแม่งเป็นแรกูแล้วดัมเบลอ่ะ จริงๆดัมเบลมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับ
โอริโคริโอ
อืม
นี่จี
จี้นะครับ ฟึบ
ขยะครับ
กูว่าแม่งค่อนข้างจะเจ๊งๆยังไงไม่รู้นะครับ
เนี้ย
เนียดนะครับ
เปิดก่อน
ฟึบ เอาละใบสุดท้ายครับลุ้นลุ้นลุ้นแบบดันขึ้นดันขึ้น
เฮ้ย ของมึงไม่ใช่แล้วล่ะ
ของกูเจ๊งแล้วล่ะ
แต่ของกูเนี่ย
ดึง ฟุบ
เฮ้ย
เย้ สคือแม่งกะจะได้เล่นแล้วนะครับ เมตากอนนะครับ
เอาอีกแล้วกูเก่งวะล่ะ
สองใบ
เป็นอะไรกับเมตาคอน
เอาละครับ เอ่อเราเปิดไปทั้งหมดยี่สิบซองนะครับอยากบอกว่ามีฟอยล์นะครับ
มีฝอย
มีฝอยทั้งหมดเท่านี้เลยนะครับ
ฝอย
นับดิกี่ใบวะเนี่ย
นับเองสิ
สาม หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดนะครับถือว่าอัตราส่วนของฟอยล์เนี่ยซองเว้นซองเลยนะ เอ้ยเราได้เอ่อเมตากอนนะครับอ่าพูดจริงๆเลยนะใบที่มีราคานะครับแล้วพอจะ พูดได้ว่ามี deck นะครับก็คือมีแค่สามใบนะครับ นั่นคือนี่เลย
เมตากอส
เมตากอสสองใบนะครับแล้วก็
แก๊งสเกล
แก๊งสเกลนะครับ
เราหมู่แก๊งสเกลทั้งหลาย
ก็จะมีเท่านี้นะครับ
จ้ะ
ก็ใครที่ได้ไปงานนะครับก็รอดูเอ่อ เรียกว่าอะไรดีนะอีเวนต์ใหม่ๆนะครับเขาบอกทางผู้บริหารเนี่ยคุยคุยกันก็เหมือนกับว่าเขาจะมีจัดอีเวนต์บ่อยๆนะครับจัดแข่งหรือว่าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็การ์ดเนี่ยจะเริ่มขายที่เซเว่นอีเลฟเว่นเนาะ
ใช่
ต่ออ่าวันที่หนึ่งกุมภาเนาะ
ใช่จริงๆเขาให้ไปดูในเว็บอะไรอย่างเงี้ยว่ามีที่ไหนขายอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เออไป อืมแล้วก็ใครที่ยังไม่ได้ไปติดตามเอ่อเพจของ
อืม
Pokemon TCG นะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับก็ไปกดติดตามกันได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากดูย้อนหลัง
อืม
งานแข่งเนาะในเพจ ที ซี จี มีนะครับก็จะมีช่วงเวลาที่ปู่ได้ไปแข่งด้วยนะครับ
ใช่ก็สามารถไปดูกันได้นะ
ใช่ใครที่ติดตามปู่อยู่แล้วนะครับหรือว่ายังไม่เคยติดตามนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปคลิปนี้ด้วยนะครับแล้วกดติดตามช่องเราแล้วก็ถ้าอยากดูเอ่อ
จ้ะ
live stream นะครับก็ติดตามเพจ Funova ได้นะครับ
จ้ะ
ก็อย่างนี้วันนี้เราก็ลากันไปก่อนเลยนะกันนะครับ
ใช่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ